ติดบั๊กอยู่
ซอยมี โอ้
คำถามคือช่วยเหี้ยอะไร
ช่วยด้วย ผมช่วยด้วย
กูช่วยอะไร
อะไรก่อน
เฮ้ย ไม่ก็ลงมาอีกคนนึงไง
ใช่กับเล่น
อืม
ไอ้ไม่ไม่ไม่ต้องลงมาก็ได้มามาตามมาตามมันอย่าลง
ตายจริงนะเนี่ย
จริง
จริงฉันว่าให้นางตายน่าจะโอเคกว่า
นางหรือใคร
มึงกับมัน
เราตายจริงนะนี่ ไปเช้าไป
สวัสดีซาลาเปาเครื่องไหมคะ
มันลงไม่ได้เนี่ยลงไม่ได้
ไปดิ มันไม่ได้มันบล็อกไปแล้ว
เลยนะทุกคน
อืม
ไม่ออกตายนะเนี่ย
ฉันจะจดจำพวกนายไว้ในฐานะศพสองศพ
บาแพง
แล้วใครเขาไป โอ
หลับให้สบายนะอาฮูฮีฮูฮีอาฮูฮีฮูฮี
้ <laughs>
คอนเทนต์รายวันเหรอบอสก่อนไปเฮียคอนเทนต์ก่อนไป
เมื่อฆาตกรของคุณ เอ เอฟ เค แต่คุณอยากให้ฆาตกรได้แต้ม
มันไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ ฆาตกรงงพวกมึงมาทำอะไร
ไม่มีใคร คน
เราไปเล่นตรงนั้นยังไง มัน
แล้วอุปกรณ์นี่เสียไหม